คุณภาพนะคะ กับการผลิตอ่ะ อันไหนมันคือการควบคุมคุณภาพ อันไหนมันคือการผลิตนะคะ อันนี้เราต้องเข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจเนาะ ต่อเนาะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วคะ ถึงปรุงใช่ปะ ปรุงตรงนี้ก็คือให้ใส่ ควบคุมให้อยู่ ควบคุมให้เป็นไปตามสูตร การผลิตนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะเวียนนะ ต่อไปนะคะนำหมูลงไปทอด
ค่ะ
ในน้ำมันที่ร้อนนะคะนำหมูลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อน ตรงนี้ทอดจนเปลี่ยนสี แล้วเติมหอมแดง ซอยลงไป พอเปลี่ยนสีน้ำตาลเข้มให้ตักขึ้น
ผิดค่ะ
ตรงนี้ผิดหรือถูกคะ
ผิดค่ะ
ควรทำเป็นยังไง ควรเป็นยังไง อาจจะบอกน้ำอุณหภูมิของน้ำมันใช่ไหมคะ
ตอนในอุณหภูมิกับเวลาค่ะ
อาจจะเป็นทอดอุณหภูมิเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ และสีที่ได้จากการทอด สีของหมูฝอยต้องเป็นสีอะไร ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือเรื่องของในส่วนของการควบคุมคุณภาพ ฉะนั้นเราก็จะพอมองภาพออกนะคะ ก็ให้ไปจำแนกออกว่าอันไหนมันเป็นการผลิต อันไหนมันเป็นการควบคุมคุณภาพฝั่งนี้นะคะ จะเป็นการ ควบคุมคุณภาพหรือที่เขาเรียกว่า QC นะคะ QC ฝั่งนี้นะคะจะเป็น production นะคะ เดี๋ยวจะหาตังค์ไปซื้อแท็บเล็ต จะได้ไม่ต้องกดเมาส์ ถ้าแท็บเล็ตมันจะเขียนง่ายกว่านี้นะคะ production ฝั่งนี้จะเป็น QC นะคะ quality control นะคะอ่ะเราพอจะเห็นภาพแล้วเนาะ พอจะรู้หรือยังว่าตัวเองทำผิดหรือทำถูก นะคะ ให้ไปดูนะลูกนะนะคะ โอเค ต่อไปขึ้นหน่วยอื่นเลยนะ แป๊บนึง หน่วย7เรียบร้อยแล้ว หน่วย8อ่ะทีนี้ มาดูหน่วย8นะคะ ตามจริงถ้าครูทำเป็นสไลด์ PowerPoint มันจะดูง่ายกว่า แล้วก็ชัดเจนกว่า แต่ว่าคุณครูเตรียมไม่ทันนะคะ ตามสภาพ การประเมินคุณภาพคือหลังจากที่เรามีการผลิตแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อกี้นะคะ ผลิตแล้วก็มีการควบคุมคุณภาพแล้วนะคะ เราจะต้องมีการประเมินคุณภาพหลังจากที่เราผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนเรื่องนี้ในการประเมินคุณภาพนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ๋อ ส่งพัสดุเหรอคะ อ่ะ พี่มาตรงข้าม